ต่อด้วยงานสวมนะคะ new item นะคะ ตัวนี้เป็นงานสวมนะคะ พื้นเย็บขอบแฟชั่น ส้นไม่สูงเกินไปนะคะ ส้นสูงประมาณ 2 นิ้วนะคะลูกค้าสำหรับคนที่ใส่คีบไม่ได้ พี่ขอแนะนำตัวสวมให้นะคะ ตัวนี้เป็นสวมนะคะ เสริมส้นพิวนะคะ เย็บขอบแฟชั่น งานสูงแค่ 2 นิ้ว โดยประมาณแล้ว 2.2 นะคะ เสริมหน้า 1 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ พื้นสปองนิ่มนะคะ การตัดเย็บคือนะคะ ลูกค้าค่ะแจ้งก่อนเลยว่าสปองเป็นงาน handmade นะคะ ลูกค้ามันจะนิ่มกว่ารุ่นอื่นนะคะ ตัวนี้นะจะโคตรนิ่มเลย support ฝ่าเท้า support หน้าเท้าอย่างดี support อุ้งเท้าอย่างดี เก็บทรงอย่างดีใส่แล้วเท้าเรียวมากนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ 1 แชร์แล้วพิมพ์ส่งฟรีให้พี่นิดนึงค่ะ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ
สวัสดีนะคะลูกค้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านพี่ทรายไลฟ์สดขายแต่งานแบรนด์แท้ค่ะนะคะพิมพ์ส่งฟรีเข้ามาเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เท้าผอมเท้าปกติ ลูกค้า F ปกติไปได้เลยนะคะ เท้าอวบอุ้มหน้าเท้ากว้าง แนะนำบวกเพิ่ม1ไซส์นะคะ เพราะว่าตัวนี้พี่ทำมานะคะ เป็นทรงเป็นรุ่นเก็บทรงนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าแคบรุ่นนี้หน้าแคบนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้หน้าแคบนะคะ เป็นงานเว้าขัดผิวนะคะ glitter เบาๆใส่แล้วเท้าผ่องมีออร่ากระชับใส่แล้วเดินไม่หลุดนะคะ ลูกค้าซับเป็นซับหนังนะคะ มันจะนิ่มนะคะ ตัวนี้เนาะสีตาลนะคะ สีตาล 36ถึง40 ค่ะ แล้วก็แดงนะคะ ส้นประมาณ 2.2 นะคะ ลูกค้านะคะ งานใส่กระชับที่สุดเลยนะคะสำหรับงานสวมรุ่นนี้นะคะล็อตใหม่ล่าสุดถูกที่สุดเหมือนกันนะคะ เท่าที่เคยขายเลยนะคะ แดงนะคะ แดง 36ถึง40 นะคะ แล้วก็สีทองนะคะ ทอง 36ถึง40 ค่ะ แล้วก็สีเทานะคะ พื้นเย็บลายตารางจะนุ่มเด้งนะคะ ลูกค้า เทา 36ถึง40 ค่ะนะคะ เทา 36ถึง40 ค่ะ แล้วก็สีดำนะคะ สำหรับสีดำกับสีตาลนะคะ จะเป็นสีที่ match ง่าย ใส่ได้ทุกงาน ใส่ได้ทุกเทศกาลสำหรับรุ่นนี้ซื้อฝาก ใส่ได้ทุกวัยอ่ะบอกตรงว่ารุ่นนี้ใส่ได้ทุกวัยเพราะว่าไม่สูง แล้วพื้นกันลื่นให้นะคะ ตัวนี้นะด้านหลังมีกันลื่นให้นะคะ ลูกค้า น้ำหนักเบาเทียบเท่า flip-flop นะคะดำ36ถึง40 ค่ะ น้ำหนักโคตรเบาเลยนะคะ ลูกค้าพิมพ์ส่งฟรีรอเลย1แชร์แล้วพิมพ์ส่งฟรีรอเลยสปองให้ดูก่อนนะคะ คือความนิ่มแบบนี้ support แบบนี้นะคะ แต่ว่าหน้าแคบ อวบอูมเท้าบานเท้ากว้าง อย่าลืมบวกเพิ่ม1ไซส์ผอมเรียวปกตินะคะ ใส่ปกติได้เลยนะคะ ตัวนี้ย้ำก่อนหน้าโคตรแคบเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าใส่แล้วเท้าโคตรเรียวโคตรสวยค่ะนะคะ แล้วก็เท้ามีออร่า พี่เท้า 38 นะคะ ใส่ 38 ตรงไซส์ให้ดูก่อนนะคะกล่องมาแล้วเนาะกล่องเป็นกล่องแบรนด์แบบนี้นะคะ ลูกค้ากล่องเป็นกล่องแบรนด์แบบนี้เนาะนะคะ ได้งานกล่องแบรนด์แบบนี้สินค้ามีกล่องให้ อุปกรณ์ครบนะคะ ลูกค้ามีถุงนะคะ แล้วมีตัวดันทรงให้อุปกรณ์ครบนะคะสำหรับตัวนี้นะ อุปกรณ์ครบค่ะอวบอุ้มไม่มั่นใจนะคะ บวกเพิ่ม1ไซส์เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้หน้าแคบ ย้ำว่าหน้าแคบนะคะ แต่ใส่แล้วสวยมากเลยเห็นไหมคะ เก็บทรงนะคะสำหรับรุ่นนี้เก็บทรงนะคะอ่ะโอเคไหมคะ เท้าอ๋อเอียง slope สวยงามนะคะ เอียง slope โคตรสวยเลยข้อเท้าเล็กเรียวนะคะ ตัวส้น 2.2 นะคะ เสริมหน้า 1 นิ้วนะคะ ลูกค้าเย็บขอบแฟชั่นนะคะ สวยหรูหรางานทนอยู่แล้วค่ะลูกค้างาน PU อะนะคะ ตัวหูตัวนี้มันจะอยู่ใต้รองเท้านะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าขาดึงไม่หลุดนะคะ ไม่มีการแหกข้างนะคะ รับประกันให้เลยนะคะ เฮ้ยสวยมากเลยอะตัวเองอ่ะนะคะ อันนี้สีดำนะคะลูกค้าดำ36ถึง40ค่ะดำ36ถึง40นะคะ แล้วก็เท้า38นะคะ ใส่ตาล38นะลูกค้าอย่าลืมนะอวบอุ้มหลังเต่านะคะ เท้าบานเท้าใหญ่นิ้วอ้วนนะคะ ขออภัยนะที่ต้องใช้คำนี้คือขอพูดตรงๆนะคะ ก็แนะนำบวกเพิ่ม1ไซส์ให้พี่หน่อยนะคะ ตาล36ถึง40ค่ะนะคะสำหรับสีตาลเห็นไหมคะ เก็บทรงเว้าตรงนี้คือจะสวยนะคะสำหรับทรงนี้ลูกค้าจะเห็นความแบบเฮ้ยเท้าสว่าง เท้ามีออร่าตั้งแต่ตรงนี้ เท้ามีออร่าตรงช่วงนี้โอสวยงามนะคะ แล้วก็เย็บขอบคือตัดมากเลยนะคะ สีตาล36ถึง40ค่ะนะคะด้านหน้าแบบเป็นแบบแต่ง two-tone นิดหน่อยนะคะ ลูกค้าแบบเป็น two-tone แบบกลมกลืนนะคะอันนี้สีทองนะโอ้ยเท้าขาวจัวเลยอะนะคะ สีทองทำไมใส่แล้วเท้าโคตรขาวเลย match ง่ายกับทุกชุดนะคะ สีทองเนี่ยลูกค้าสามารถใส่กับชุดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะชุดผ้าไหม กระโปรงผ้าเขาเรียกอะไรผ้าถุงผ้าไหมได้นะคะ สีทองนะคะ36ถึง40นะคะ ลูกค้านะคะ ทอง36ถึง40นะคะส้นไม่สูงเกินไปนะคะ ลูกค้าแล้วงานน้ำหนักเบา ด้านหลังเห็นไหมคะ มีการลื่นให้นะคะ พี่เท้า38นะคะ ใส่เท้า38โอ้เท้าก็สวยอะรุ่นนี้โอ้แม่เจ้าทำไมสวยแบบนี้ pattern คือเป๊ะมากนะคะ ลูกค้าเท้า36ถึง40ค่ะ อันนี้พี่เท้า38นะคะ ลูกค้าใส่แดง38ข้อเท้าเล็กเรียวนะคะ แดง36ถึง40นะคะ ลูกค้า สีแดงมีไซส์36ถึง40ค่ะ ส่งให้งานส่งให้แบบพร้อมกล่องแบรนด์ใบนี้นะคะอ่ะลูกค้าได้รับพร้อมงานและลูกค้าได้รับงานพร้อมกล่องแบรนด์แบบนี้เลยนะคะ glitter ไม่ต้องกลัวลอก เพราะมันไม่ลอกไม่หลุดนะคะ มันติดอยู่ในเนื้อผ้าเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะโอเค